เดินมาดูพ่อนะคะ นี่พ่อกำลังจักสานอีกหนึ่งชิ้นงานแล้วนะคะทุกคน นี่ก็คือเป็นตะกร้าค่ะ เป็นตะกร้าเล็กๆ พ่อกำลังทำก้นตะกร้าอยู่นะคะ นั่นก็คือ เขาเรียกอะไรนะ ขาตะกร้าเหรอเนี่ยค่ะ <laughs> เห็นพ่อแย่แย่แย่นั่นก็คือกำลังแย่เขาเรียกว่า หวาย อ่า เชือกหวายค่ะทุกคน พ่อกำลังแย่เชือกหวายเอาไว้มัดนะคะ เพราะว่าจะต้องใช้เชือกหวายมัดค่ะ ตรงนั้นจะเป็น ขาตะกร้าเหรอ เขาเรียกขาตะกร้าหรือเปล่า น่าจะใช่เนาะ นั่นนะคะ ก็เป็น สำหรับตั้งได้ค่ะ เห็นไหมคะ ที่พ่อเขา ทำเป็น สี่ขาของตะกร้านะคะ แล้วก็ใช้หวายผูกเนี่ยค่ะ ความชำนาญของพ่อนะคะ ยังมีความชำนาญอยู่เหมือนเดิมค่ะเนี่ยค่ะ สายตาก็ยังดีมากๆเลยค่ะทุกคน เห็นนะคะว่า เห็นพ่อเขาเรียนอยู่ตั้งนาน ก็เลยถามพ่อว่าสายตายังดีอยู่เหรอ พ่อบอกว่าก็ยังดีอยู่สิ เห็นไหมแว่นตายังไม่ได้ใส่เลย <laughs> ยังแข็งแรง พ่อก็นั่งทำนะคะ รู้สึกจะสามวันสี่วันแล้วค่ะเนี่ยนั่งทำอยู่เนี่ยค่ะ หลังจากเดินมาเก็บผักค่ะทุกคน มาเก็บผักกระถินที่อยู่แถวๆนี้นะคะ ที่พ่อนั่งเนี่ยค่ะ ก็เลยมาดูพ่อซะหน่อย ว่าพ่อ ทำอะไรจักสานอะไร พ่อบอกว่าจะเป็นตะกร้า เล็กๆ เป็นตะกร้าหมากให้ยายอะค่ะ แต่ไม่รู้ยายจะใช้หรือเปล่า ยายบอกว่ามีอยู่แล้ว พ่อก็เลยสาน ไว้อย่างนั้นนะคะ <laughs> เพราะความที่อยู่ว่างๆ พ่อก็หางานทำค่ะทุกคน ทำไปนะคะ ก็มีวิทยุทรานซิสเตอร์นั่งฟังอย่างแฮปปี้มีความสุขตามประสาพ่อๆค่ะ